สมัยนั้น หมู่มหาชน ถูกพระเจ้าปเสนทิโกศล ให้จองจำไว้แล้ว บางพวกถูกจองจำด้วยเชือก บางพวกถูกจองจำด้วยคือคา บางพวก ถูกจองจำด้วยโซ่ตรวน ครั้งนั้น ภิกษุหลายรูป ครองผ้าเรียบร้อยแล้ว ในเวลาเช้าถือบาตรและจีวร เข้าไปสู่กรุงสาวัตถีเพื่อบิณฑบาต ครั้นกลับจากบิณฑบาตในเวลาหลังภัตตาหารแล้ว เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ถวายบังคมแล้ว ได้นั่งอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พวกภิกษุเหล่านั้นได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ วันนี้ หมู่มหาชน ถูกพระเจ้าปเสนทิโกศล ให้จองจำไว้แล้ว บางพวกถูกจองจำด้วยเชือก บางพวกถูกจองจำด้วยคือคา บางพวกถูกจองจำด้วยโซ่ตรวน ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงทราบเนื้อความนั้นแล้ว จึงได้ตรัสพระคาถาเหล่านั้น ในเวลานั้นว่า นักปราชญ์ทั้งหลายไม่ได้กล่าวว่า เครื่องจองจำที่ทำด้วยเหล็ก ทำด้วยไม้และทำด้วยหญ้า เป็นเครื่องจองจำที่มั่น นักปราชญ์ทั้งหลายกล่าวว่า ความรักใคร่นักในแก้วมณีและกุณฑล และความอาลัยในบุตรและภรรยาทั้งหลายว่า เป็นเครื่องจองจำที่มั่น พาให้ตกต่ำ เป็นเครื่องจองจำที่หย่อนหย่อนแต่แก้ยาก นักปราชญ์ทั้งหลายตัดเครื่องจองจำแม้เช่นนั้น ออกบวช เป็นผู้ไม่มีความอาลัย ละกามสุขเสียแล้ว